ถ่ายรูป ติดคนอื่น แล้ว นำไปโพสต์ลงโซเชียลแบบนี้ผิดกฎหมาย PDPA ไหม ทนายเจมีคำตอบให้ในคลิปนี้ครับ ถ้าเราถ่ายรูปติดคนอื่น แล้ว นำไปโพสต์ลงโซเชียล ต้องดูครับว่า เราไปโพสต์เนี่ยเป็นในทางการค้าหรือเปล่า ถ้านำไปโพสต์เป็นในทางการค้า ในเชิงพาณิชย์ เราจะต้องเบลอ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 ภาพให้หมด เบลอให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่ตัวเรา หรือ ถ้า เรา ไม่ได้ไปใช้ในทางพาณิชย์ทางการค้า แต่ ในขณะที่เราถ่ายรูปไปเนี่ยนะครับเผอิญว่า คนที่อยู่ข้างหลังคนที่ติดขึ้นมาคนอื่นที่ติดภาพมาเนี่ยกำลังสมมุติกำลังสั่งขี้มูกอยู่ก็คือมันเป็นภาพที่มันไม่ดีใช่ไหมฮะแล้วเราไปโพสต์ลงโซเชียล แบบนี้ถ้าเราเบลอไม่หมดนะครับเบลอไม่หมดตรงนี้เนี่ยถ้าเขาร้องเรียนมาเนี่ยแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับมีบทลงโทษ จะเห็นได้ว่ากฎหมาย PDPA เนี่ย มีไว้เพื่อ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้มีไว้เพื่อควบคุม นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกฎหมาย PDPA หลายๆคนอาจจะยัง ไม่ค่อยรู้จักทนายเจจะมี คำตอบนะครับมีคำอธิบายให้ในคลิปต่อๆไปครับ